สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาถึงทางช่องตีกอล์ฟตกปลา พี่ชายพาเที่ยวอีกหนึ่ง อี พี ครับแต่ อี พี นี้จะพิเศษหน่อยครับนะนะ เอ่อได้ออกหมายอยู่ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอำเภอท่าศาลาครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวช่วงหยุดยาวก็ แวบหน่อยครับนะนะ แวบมา ตกปลาสักหน่อยก็ทิ้ง คนทั้งบ้านไว้ที่รีสอร์ทแล้วกันครับผม ทำไงได้ครับใจมารักวันนี้ก็ เรามาลุ้นด้วยกันครับนะนะว่าเราจะมีตัวมีแต้มให้นานาดูหรือเปล่าครับเพราะหมายนี้ ผมก็ไม่เคยมานะนะนะว่าเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสขับรถวนๆดูเฮ้ย มันน่าตกปลาครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะพอมีตัวหรือเปล่าครับผม หมายก็จะเป็นปากอ่าวครับนะนะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ปากอ่าวทะเลก็วนเข้ามาแล้วก็จะเป็นท่าเรือฝั่งนู้นครับผม แต่ที่ ถือว่าหมายดีครับ แต่เรา อาจจะไม่ชินกับบรรยากาศ พวกเหยื่อพวกอะไรเงี้ยครับผมก็ ผมใช้เป็นเหยื่อสดนะครับนะใช้เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งสดหั่น ประมาณสัก ครึ่งนิ้วครับประมาณครึ่งนิ้ว ไม่รู้จะ work หรือเปล่าครับผม เราก็มาจะ ลุ้นด้วยกันนะครับฝากพี่พี่ เอฟ ซี ลุ้นไปด้วยกันครับผมสำหรับหมายนี้มาไกลหน่อยครับ เจ็ดร้อยกว่าโลครับเพื่อนๆ สำหรับนะนะนักตกปลารู้แล้วว่ารู้ดีอยู่แล้ว ระยะทางมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคน รักตกปลานะครับ แต่เพื่อนๆอ่ะพี่พี่ เอฟ ซี ที่นัก ว่าแบบอื่นอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจกับพวกเราอุ้ยไกลขนาดนั้นมึงจะไปทำไม <laughs> แต่ไงนะครับ เราใช้โอกาสทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์ เราก็มาเที่ยวพวกน้ำตกน้ำตกด้วยแล้วก็มีโอกาส แวบมาตกปลาสักครึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเที่ยวที่อื่นต่อกันครับผม ก็ติดตามแล้วกันว่าอาจจะมีเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยว จะพยายามถ่ายลงให้ดูครับผม แต่วันนี้เอาเรื่องนี้ก่อน หาแต้มให้นานาดูก่อนนะ <laughs> เพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับนานา มาคนเดียวโดดๆเลยครับผมนี่ไม่มีเพื่อนเลยฮะ ทำไงได้ครับใจมันรักแล้วก็ใจต้องสู้ครับ คงไม่มีอะไรฮะเพราะว่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน ของชาวประมงนะครับผม ก็ไม่ได้ไกลมาก นี่ก็ออกประมาณ แปดเก้าโมงแล้วครับผม แต่ก็จะลุ้นให้มันได้ตัวครับนะฮะ เราไม่อยากกินแห้วกลับบ้านครับผม กินแห้วกลับกรุงเทพนี่เสียชื่อนักตกปลาหมดครับนะนะอุตส่าห์มาหมายทะเลครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ออกทะเล กลางทะเลนะครับแต่ว่าออก ปริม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 ไว้ก่อน <laughs> ออกปริมปริมไว้ก่อน เผื่อจะ work แต่ถ้า work เดี๋ยว ครบอ่าครบ สองพัน subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราออกหมายทะเล อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ในประมาณสัก สอง อี พี ที่แล้วครับถ้าถ้าถ้าผมจำได้นะ ถ้าครบ สองพัน subscribe เดี๋ยวเดี๋ยวเราออก หมายทะเลกันครับผมยังไงก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเราก็จะได้ไปดูหมายกลางทะเลกันครับผม แต่หมายกลางทะเลนี่ผมจะ ไม่ใช้เรือตกปลานะครับ ผมจะใช้เรือประมง เอาแบบบรรยากาศบ้านๆไปเลยครับนะนะ เพราะเรืออาจจะ มัน ความสบายมันครบแล้วงั้นเราเอาเรือแบบประมงชาวบ้านดีกว่า ได้ถือได้สร้างอาชีพให้เขาด้วยแล้วก็เขาก็จะได้มีค่าน้ำมันค่าน้ำมันอะไรเงี้ยครับผม โอเคงั้น ลุ้นกันต่อว่าจะมีตัวหรือเปล่า กินข้าวกันเพื่อน ง่ายๆครับหนังไก่ทอด ข้าวเหนียว ดูแล้วน่าจะมีลุ้นนะเพื่อนๆ นะนักตกปลาก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมเป็น กำลังใจให้ผมด้วยครับผม ผมเองก็มือใหม่ครับนะนะ ไม่รู้จะได้ส่งงานนาๆหรือเปล่าครับดูบรรยากาศเงียบมากเลย หลังจากลงเบ็ดไปสามชุดแล้วครับนะนะก็ยังเงียบนะครับไม่มีตอดเลยครับผม เหมือนคำโบราณเขาว่าไว้นะนะ ถึงจะเก่งยังไงก็แพ้เจ้าถิ่นครับผม ครับเรือก็จะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศ ปลอบใจตัวเอง <laughs> พอเรือวิ่งผ่านสายหน้าก็จะหย่อนแล้วครับผม ถือว่ามาชิวๆชายทะเล ชมบรรยากาศไปก่อนครับนะนะ เผื่อจะได้ลุ้นด้วยกันครับผม เดี๋ยวเราก็จะลองเปลี่ยนแผนดูครับมาตีดูขอบขอบดีกว่า ว่าปลามันขึ้นขอบขอบ เนี่ยละแวกหินเนี่ยครับเพื่อนๆ สภาพหมายแบบนี้เผื่อนะนะนักตกปลา มีข้อมูลแล้วก็ ฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเผื่อได้ผม ปรับปรุงแล้วก็เอาไปใช้ครับผมเพราะใหม่จริงๆครับหมายแบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลยครับนะนะ งั้นก็ขอคำแนะนำนะนะด้วยแล้วกันครับผม เอาแล้วครับนะนะ อยู่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่แล้วครับนะนะ วายหลุดแล้วครับ ยังอยู่ครับแต้มแรก ไข่แตกครับนะนะนี่ ปลาอะไรไม่รู้ มาแล้วครับแต้มแรกครับนะนะ ครับผม หลังจากที่รอมานานครับนะนะ เอ้ย ไม่แห้วแล้ว พี่พี่ เอฟ ซี ครับไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วนี่ มาแล้วแต้มแรกครับผม โอเค ปลาอะไรกันไปดู นี่ครับผม ลุ้นแต้มสองกันครับ โอ้ ถือว่าได้ตัวแล้วครับ ถือว่าบรรยากาศสวยมากเพื่อนๆ สำหรับนานานักตกปลา ท่านใดอยากแวะที่มาเที่ยวแถว โซนทางใต้ก็แนะนำเลยครับช่วงนี้ทะเลสวยมาก เป็นสวรรค์ของนักตกปลาเลยครับ อาจจะมีแต้มหรือไม่มีแต้มก็ ของอยู่ในน้ำมันก็อย่า วัดกันยากหน่อยครับแต่ว่าเราเราออกมาแบบนี้เราก็ได้บรรยากาศ ถือว่าได้มาได้สู่ธรรมชาติครับนะนะ นี่ก็เป็นช่วงเวลา เอ่อเกือบเกือบเที่ยงแล้ว เวลาตกปลางวดนี้เอ่ออาจจะน้อยหน่อยเดี๋ยวเราอาจจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับผม ยังไงก็ติดตามกันยาวๆครับนะนะ โอเคครับผมนี่ก็ได้เวลาจะกลับแล้วครับผม หลังจากที่เราเฝ้ามา เกือบสองชั่วโมงครับ เก้าโมงถึงเที่ยงนี่ก็เกือบเกือบสามแล้วครับผมได้มา แนวแนวหนึ่งแต้มครับผม ถือว่าตกยากเหมือนกันนะครับนะนะ ถ้าเกิดว่านะนะมีเทคนิค ที่ดีๆก็ฝากใต้คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะได้ เก็บไปใช้ได้บ้างครับผมนี่ก็เต็มที่แล้วครับผมแล้วเดี๋ยวจะพา พี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็นะนะนักตกปลาไปขอพรกันต่อที่ วัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่นะครับผม แล้วก็พี่ๆที่จำได้นะครับที่น่าจะจำได้ที่ติดตามผมอยู่ที่ได้แบ่งเช่า เหรียญเหรียญไอ้ไข่แล้วก็เป็นตะกรุด ตะกรุดไอ้ไข่ตะกรุดเงินตะกรุดทองครับ ให้แบ่งเช่าไปประมาณสักประมาณหนึ่งแล้วครับผม ก็กะว่าอีกเงินอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาครับผม และอีกส่วนหนึ่งก็ได้ตั้งใจไว้กับพี่ๆเขา จะนำเงินส่วนนี้ ไปถวายที่วัดเจดีย์ไปถวายหลวงพ่อกันครับผมแล้วก็ ไปเจอกันใน อี พี หน้าครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ งั้น อี พี นี้ก็ประสบความสำเร็จครับถือว่าไม่แห้วครับผม ปลอบใจตัวเองครับ เฝ้าสามชั่วโมงได้ตัวเนี้ย งั้นไปเจอกัน อี พี หน้าครับติดตามด้วยครับผม ไปดูกันว่าวัด เจดีย์หรือวัดไอ้ไข่เนี่ยจะพัฒนาสวยขึ้นมากกว่าก่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าหลังจากเกือบสี่ปีแล้วครับไม่ได้มาครับผมปีนี้ก็ถือว่าได้แวะมาเที่ยวทางใต้ ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างครับ นี่ก็ตกปลาใน อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น พิเศษครับพอดีไม่ได้ตั้งใจมาก็แวบแวบคนทางบ้านมาครับผม แล้วก็ทิ้งเขากัน ไว้ที่รีสอร์ทครับผมเดี๋ยวก็กลับไปรับอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ ไปเที่ยว ที่วัดเจดีย์กันต่อครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยว แล้วผมก็จะได้พาไปเที่ยวหลายๆที่ หรือว่ามีที่ไหน อยากนำเสนอก็จะพยายามไปถ่ายมาให้พี่ๆนาๆแล้วก็ เอฟ ซี ดูครับผม โอเคครับแล้วก็ถ้า อยากดูต่อก็ติดตาม อี พี หน้านะครับ วัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่ จะพาไปขอพรกันครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับผมบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำ อี พี ต่อๆไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผมสวัสดีครับ